ตอนนี้นะครับ เราจะเรียนรู้เรื่องแนวรับแนวต้าน แนวรับแนวต้านคืออะไรนะครับ ปัจจุบันนี้เห็นไหมครับ ราคากำลังวิ่งอยู่ตรงนี้ ราคาที่อยู่ข้างบนแล้วลงมาข้างล่างนะครับ เห็นไหมฮะ มีการเด้งขึ้นแล้วลงเนี่ยนะครับ อย่างจุดนี้นะฮะ จุดนี้นะครับ เราจะเรียกว่าแนวต้าน แต่ราคาที่เคยลงมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะฮะ ชนแล้วขึ้น ตรงนี้เราจะเรียกว่าแนวรับ ทำไมก็ถึงเรียกแบบนี้ล่ะนะครับ แนวต้านจำง่ายๆนะครับ แนวต้านจะอยู่บนราคาของเส้นปัจจุบัน เรียกว่าแนวต้าน อะไรที่อยู่ข้างล่าง เส้นที่อยู่ข้างล่าง จะเรียกว่าแนวรับนะครับ คราวนี้แนวรับแนวต้านคืออะไร มันคืออย่างนี้ครับ ราคาเนี่ยนะฮะ ถ้าสมมติขึ้นไปถึงจุดจุดหนึ่ง แล้วคนเห็นว่าราคาเนี่ยมันแพงเกินไปนะครับ เขาจะแห่ขายครับ แต่ถ้าราคามันลงมาเยอะๆนะครับ ถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ แล้วคนเห็นว่าถูก เขาจะแห่ซื้อ ดังนั้นมันจึงเป็นที่มาที่ไปของแนวรับแนวต้านนะครับ คราวนี้ก็เกิดคำถามว่า แล้วเราจะเอาจุดไหนล่ะครับ เป็นจุดแนวรับแนวต้าน ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะต้องทำการตีเส้นก่อนนะครับ ถ้าท่านไม่อยากตีเส้นนะ มันมีเทคนิคนึงก็คือกดลูกกลิ้งกลางครับ ปุ๊บนะฮะ มันจะเกิด cross hair ก็คือเส้น ท่านสามารถเอาตรงนี้เนี่ยไว้ดูเป็นแนวรับแนวต้านชั่วคราวได้ โดยการวางเห็นไหมวางตำแหน่งอะไรเงี้ย ดูแนวรับแนวต้านชั่วคราว แต่พอเรากดลูกกลิ้งกลางอีกทีนึงแล้วเราขยับเห็นไหมฮะ เส้นก็เกิดการเขาเรียกว่าหายไปนะครับ เปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นเนี่ย เราจะไปขวามือครับนะฮะ ตรงนี้เลือกคำสั่งชื่อว่า horizontal line นะครับ horizontal line คืออะไรนะครับ ก็คือการตีเส้นนั่นเองครับ เมื่อท่านคลิกเสร็จนะครับ ท่านก็เลื่อนครับ เลื่อนหาจุดนะครับ อย่างนี้ โดยหลักๆแล้วนะครับ มันไม่มีกฎตายตัวครับว่าเส้นต้องวางจุดไหนนะครับ โดยหลักๆเนี่ยเขาใช้อย่างนี้ครับเขาบอกว่าจุดไหนที่มีการชนมากกว่า 2 จุดขึ้นไป จุดนั้นถือว่าเป็นแนวรับแนวต้านได้ ตัวอย่างเช่นอย่างรูปนี้เห็นไหมครับ ชนครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 3 4 5 เห็นไหมฮะ 6 เห็นไหมฮะ 7 8 นะครับ ตรงนี้ มีการชนเยอะแยะเลย ดังนั้นเส้นนี้ถือเป็นเส้นนะครับ แนวต้านที่ค่อนข้างจะมีความแข็งแรง คือถ้ามีการชนมากกว่า 2 ครั้งขึ้นไป ยิ่ง 3 ยิ่ง 4 ยิ่ง 5 ยิ่งแข็งแรงนะครับ ตรงนี้ คราวนี้เมื่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถเปลี่ยนสีได้ โดยการคลิกขวาที่จุดจุดตรงนี้เห็นไหมครับ คลิกขวานะครับ จะถามเราว่าเส้นของท่านนั้นจะเป็นเส้นไข่ปลานะครับ เป็นเส้นปะนะครับ แล้วเลือกขนาดว่าจะเอาใหญ่กลางเล็ก แล้วจะเอาสีอะไร เห็นไหมครับ ตรงนี้ โดยหลักๆแล้วเนี่ย ผมเองเนี่ยนะครับ ถ้าเป็น time frame 1 นาทีนะ ผมก็จะปรับสีไม่ได้แรงมากครับ จะเอาเป็นสีเทาๆอะครับ ประมาณช่วงนี้ก็ได้นะฮะ เห็นไหมครับ จะเกิดสีเทาอ่อนๆ คือคอนเซปต์ผมเนี่ย ผมไม่อยากเอาเส้นแนวรับแนวต้านให้มันสีชัดเจน ยิ่งชัดเกินไปเนี่ยมันรกตาแล้วทำให้เราสับสนครับนะฮะ หรือบางคนอยากจะเอาเข้มกว่านี้ก็ได้นะครับ มันก็จะทำให้เห็นอ่อนๆแบบนี้ แต่บางคนอ่อนมากๆก็เห็นไม่ชัดนะ แล้วก็แล้วแต่ท่านนะครับ ก็ปรับให้มันดูโอเคนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ ให้ท่านตีเส้นแนวรับแนวต้านต่อไปครับ นะครับ เอาเส้นนี้อ่อนไปนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นก็คลิกเส้นแนวรับแนวต้านถัดไปนะครับ ก็ค่อยๆตีไปนะครับตรงนี้ คราวนี้จะเอาเส้นไหนดีล่ะ มันอย่างที่ผมบอกไม่มีกฎตายตัวครับ บางครั้งผมจะใช้หลักการของการถัวเฉลี่ยนะครับ หรือบางคนจะให้ความสำคัญกับแนวรับแนวต้านที่เกิดขึ้นล่าสุด เช่นอย่างรูปนี้นะครับ ผมเห็นปลายแท่งนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ราคาเข้าใช่ไหมครับ กับราคาออก อันนี้ก็เป็นราคาออก อันนี้คือปลาย ผมจะใช้วิธีถัวเฉลี่ยเอา อย่างรูปเนี้ยผมอาจจะใช้เส้นนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ผมก็อาจจะเอาเส้นนี้ครับ เอาราคาตอนนี้มันเคยขึ้นเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งผมก็เลือกจุดนี้นะครับ คราวนี้จุดถัดไปทำไงครับ ให้ท่านตีเส้นแนวรับแนวต้านไปเรื่อยๆครับ เห็นไหมฮะ เลื่อนไปเรื่อยๆ อย่างจุดนี้ผมก็จะเอาจุดนี้เห็นไหมฮะ ชนดูถั่วๆไปแล้วก็โอเค บางคนบอกอาจารย์เอาปลายเส้นเลยได้ไหม เอาปลายนี้ก็ได้นะ มันไม่มีกฎตายตัวครับ คือท่านลองวางไปแล้วท่านรู้สึกว่ามันแม่นนะฮะ ท่านก็เอาเส้นนั้นก็ได้ ผมอาจจะขึ้นมานิดนึงก็ได้ ประมาณนี้แล้วกัน ถั่วๆกันไป โอเค นะครับ ถ้าอยากตีได้เยอะกว่านี้อีก ท่านก็ต้องไปหาครับ ย้อนหลังครับว่า ถ้าต่ำกว่านั้นมีจุดไหนบ้าง เห็นไหมฮะ ถ้าต่ำกว่านี้ผมก็เอาเส้นนี้นะครับ หรือจะเอาเส้นนี้ก่อนก็ได้นะ เพราะว่ามันเคยวิ่งมาชนจุดนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกจุดนี้นะครับ โอเค ก็ค่อนข้างจะพอใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือแนวรับแนวต้าน คราวนี้เรามาดูเหตุการณ์ปัจจุบันกัน หลักง่ายๆก็คืออย่างนี้ครับ แนวต้านคืออยู่บนราคาเส้นปัจจุบันจะเรียกว่าแนวต้าน ถ้าต่ำกว่าราคาปัจจุบันเราจะเรียกว่าแนวรับ แนวต้านนะครับ ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า resistance นะครับ หรือเขาจะมีตัวย่อนะครับ เวลาท่านไปดูคลิปต่างประเทศนะครับ จะเขียนว่า R1 ก็คือ resistance ส่วนแนวต้านถัดไปเขาก็จะเรียกว่า R2 R3 เห็นไหมครับ แล้วแนวรับเขาก็เรียกว่า support เขาก็จะเขียนตัวย่อว่า S1 ลงไปก็ S2 แล้วก็มี S3 นะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมนะครับของแนวรับแนวต้าน คราวนี้ท่านมาดูอย่างหนึ่ง พอราคามาเจอแนวรับแนวต้านเนี่ย มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ ก็คือ 1 นะครับ หลุดแนวรับ หลุดแนวรับก็คือพอราคาผ่านเส้นเนี่ยนะฮะ มันก็จะทำการล่วงครับ ลงไปเรื่อยๆ แล้วจะไปชนเส้นแนวรับถัดไปแล้วขึ้น คือถ้าเกิดเหตุการณ์ภาพนี้เนี่ย ผมก็จะวิเคราะห์ได้2อย่างก็คือ1นะครับ ราคานะครับ ถ้าหลุดลงมา ผมก็จะเล่น sell แล้วผมจะไปตั้ง take profit ที่แนวรับถัดไป แต่ถ้าราคาขึ้นแล้วผมเล่น buy ผมก็จะไปขายที่แนวต้านที่ใกล้ที่สุด เขียนไหมครับ คราวนี้พอเจอแนวต้านที่ใกล้ที่สุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้ามันผ่านไปได้ การผ่านแนวต้านเขาจะเรียกว่าทะลุแนวต้าน แต่ถ้าเป็นแนวรับเขาจะเรียกว่าหลุดแนวรับนะครับ ทะลุแนวต้าน หลุดแนวรับ คราวนี้ถ้ามันผ่านจุดนี้ไปได้นะครับ ทะลุแนวต้านได้ มันก็จะไปชนเส้นนี้ครับ แล้วก็อาจจะดีดลงมาข้างล่างต่อนะครับ โดยหลักของกราฟจะเป็นแนวนี้นะครับ ถ้าท่านมองดีๆเนี่ยนะครับอย่างภาพเนี่ยท่านจะเห็นภาพอย่างหนึ่งว่าคือ มันไม่พ้นแนวรับนี้นะครับ ราคาจะดีดขึ้นนะครับ ราคาจะดีดขึ้น ถ้าดีดขึ้นนะครับ ท่านก็สามารถที่จะซื้ออะไรครับ ซื้อ buy อย่างนี้ผมอาจจะลองซื้อ buy ดูก่อน ปุ๊บ นะครับ พอกดซื้อ buy เสร็จใช่ไหมครับ take profit ผมเนี่ยนะครับเพื่อนผมตั้งไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ผมก็จะไปตั้งที่อะไรครับ แนวต้านใช่ไหมครับ เห็นไหมฮะเดี๋ยวท่านคอยดูนะครับ แต่อย่างนี้ ท่านต้องระวังนิดนึงครับ การที่ท่านไปตั้งนะครับกำไรแนวต้านเนี่ย ท่านต้องระวังนิดนึงก็คือ spread spread หมายความว่าเส้นสีแดงจะต้องไปชนเส้นสีเขียวนี้มันถึงจะปิดนะครับ ถ้าท่านไปเอาเส้นนี้นะครับtake profit เนี่ยไปชนกับเส้นราคาปัจจุบันเลยเป๊ะ บางครั้งมันจะไม่แตะโดนครับ ท่านจะต้องลงมานิดนึงก่อนดูนะครับ ถ้าผมคิดไม่ผิดนะ มันจะไปชนเส้นแนวต้านเส้นนี้ แล้วหลังจากนั้นจะดีดลงมาเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ไม่ถึงนะครับ เห็นไหมฮะ ถึงแล้วครับ ใกล้ๆถึงแล้ว อีกนิดนึงครับ จะถึงแล้ว พอมันถึงเสร็จเรียบร้อย จะดีดลงมา หลายๆคนก็จะสงสัยว่าเอ้ยทำไมมันเป็นเหตุการณ์แบบนี้ล่ะ อ้าวเอามันไม่ชนไม่ถึงครับเดี๋ยวดูว่าถึงไหม นะครับถึงไหมถึงโอเคครับถึงแล้วเห็นไหมฮะดีดลงแล้ว เป๊ะไหมครับตรงนี้ นะครับดีดลงมาแล้วครับผมว่ามันไม่ผ่านแล้วมั้งนะฮะ แต่ถ้าเพื่อจะให้แม่นนะครับแนวรับแนวต้านเนี่ยผมอยากให้ท่านใช้ indicator อีกตัวหนึ่งเพิ่มเข้าไปก็คือชื่อว่า Stochastic ด้วย นะครับ Stochastic ที่สอนไปแล้วใช่ไหมครับ3 5 3แล้วก็ใส่เขียวแดงเข้าไปก็เป็นการดูเพิ่มนิดนึง นะครับการดูเพิ่มเพื่ออะไรครับเพื่อดูรอบมันว่า ถ้าสมมุติเนี่ยรอบมันอยู่ข้างบนแล้วมันขึ้นสุดตรงนี้ใช่ไหมฮะผมก็มองแล้วว่ามันไม่มีทางไปต่อแล้วเห็นไหมครับ พอเจอแนวต้านเสร็จลงแล้วครับตอนนี้ คำถามลงมาไกลไหมครับ ก็น่าจะลงมาถึงเส้นนี้ แต่ก็ไม่แน่นะครับอาจจะขึ้นต่อก็ได้ถ้าขึ้นต่อก็ไปชนเส้นนี้ นะครับ แต่ผมดูแล้วแรงน่าจะใกล้หมดแล้วแหละนะครับแรงน่าจะใกล้หมดแล้วก็น่าจะเริ่มดิดลงแล้วดังนั้นแนวรับแนวต้านเนี่ย จึงเป็นตัวที่ ท่านควรจะไว้ดูประกอบการตัดสินใจนะครับ คราวนี้เรามาดูเหตุการณ์ผมปิดตรงนี้ไปก่อนย่อๆให้มันตรงนี้นิดนึงนะฮะจะได้เห็นภาพชัดๆอย่างภาพนี้นะครับเราก็มาดูเหตุการณ์กันต่อว่า จะเกิดอะไรขึ้น ราคาเมื่อชนตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเหวี่ยงลงมาข้างล่างก็ได้ หรืออาจจะชนแนวต้าน สัก2ครั้ง แล้วก็ทะลุแนวต้านขึ้นไปชนจุดนี้ก็ได้ อันนี้คือเหตุการณ์นะครับผมไม่สามารถรู้ได้ว่ามันจะขึ้นหรือลง แต่ผมอยากจะรู้ว่ามันขึ้นหรือลงได้ไหมจริงๆมันมีเทคนิคนึงก็คือท่านก็เพียงแต่ไปดู time frame ที่สูงกว่าครับ ถ้า time frame ที่สูงกว่านะครับ มันบ่งบอกว่ามันจะขึ้นหรือลง ท่านก็สามารถที่จะคาดคะเนใน time frame ที่ต่ำกว่าได้ อย่างในรูปนี้นะครับมันอยู่เหนือน้ำแสดงว่าเป็นเทรนขาขึ้นแล้วมันค่อนข้างจะลงมาเยอะแล้วนะครับใน time frame 15 นาทีเมื่อผมไปดู1นาทีผมจึงวิเคราะห์ว่า ราคานะครับ น่าจะดีดลงมาไม่น่าไกลมากนะฮะตรงนี้ และหลังจากนั้นน่าจะขึ้นไปอีกทีหนึ่ง นะครับแต่จุดนี้ถือว่าเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างจะโอเคระดับหนึ่งนะครับ ถ้าผู้ที่เล่นใหม่ๆนะครับผมไม่ค่อยอยากจะให้ท่านเล่น time frame 1นาทีแล้วเอาแนวรับแนวต้านนะ เพราะ time frame 1นาทีเนี่ยเป็น time frame ที่ค่อนข้างจะมีความผันผวนสูงมาก การตีเส้นแนวรับแนวต้านนะครับ1นาทีเนี่ย ท่านเนี่ยให้ใส่เป็นสีเทาๆนะครับแล้วพอหลังจากนั้นให้ท่านไปเลือก time frame 15 นาที คราวนี้พอ time frame 15 นาทีเสร็จนะครับ ให้ท่านตีเส้นแนวรับแนวต้านใหม่ หรือเอาแนวรับแนวต้านเดิมที่ท่านมีอยู่แล้วก็ได้นะครับเนี่ย นะครับ แต่ นะครับให้ท่านเปลี่ยนสีนิดนึงครับ แนวรับแนวต้านที่เป็น time frame 15 นาทีเนี่ย ผมอยากให้ท่านเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีส้มๆหรือสีทองก็ได้ นะครับ อย่างจุดนี้เห็นไหมครับ ก็เป็นจุดที่มันเคยลงแล้วดีดขึ้น ผมก็จะเอาจุดนี้เป็นสีทอง นะครับ จุดนี้ ด้วย เพราะจุดนี้ค่อนข้างจะเป็นแนวรับแนวต้านที่เห็นชัดเจนอยู่ แล้วก็มาจุดนี้นะครับ โอเค เห็นไหมครับ อันจุดนี้ด้วย นะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ยเราจะแบ่งสีออกเป็น3สีนะครับ ถ้าเป็นสีเทา นะฮะ คือแนวรับแนวต้านที่ไม่ค่อยแข็งแรงนัก เป็นทั่วๆไป นะครับ แต่ถ้าเป็นสี น้ำตาลนะครับ จะเป็นแนวรับแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแรง นะครับ คราวนี้ให้เราเปลี่ยนไป time frame 1 ชั่วโมง คราวนี้ถ้าไป time frame 1 ชั่วโมง แล้วท่านเห็นเส้นไหนที่มันชนแล้วลง อย่างเส้นนี้ มันซ้ำกับตรงเมื่อกี้ ให้ท่านเปลี่ยนสีครับ <coughs> เป็นสีแดงเข้ม น้ำแดงออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อย คืออย่างนี้ครับ ผมจะใช้ความเขาเรียกว่า คืออย่างนี้ แนวรับแนวต้าน ถ้าอยู่ใน time frame ใหญ่ เส้นนั้นมีความแข็งแรง นะครับ แต่ถ้าอยู่ใน time frame เล็ก เส้นนั้นจะมีอะไรครับ จะไม่ค่อยแข็งแรงนักนะครับ เนี่ย ผมก็จะแบ่งออกเป็นประมาณนี้ อย่างรูปนี้ก็เอานี้ได้ โอเคแล้ว นะครับ ถ้าใครเล่นแนวรับแนวต้านบ่อยๆนะครับ ก็ให้ทำแบบนี้ คราวนี้เวลาท่านเห็นสีแดงล่ะ อันนี้แหละคือจุดวัดใจอย่างหนึ่งแล้วว่า เฮ้ย เฝ้าระวังนะ ครับ ถ้าสมมตินะครับ สมมติผมซื้อบายอยู่ ซื้อบายคือขาขึ้นนะครับ ผมก็อาจจะไปตั้ง take profit ที่จุดนี้ ถ้าไม่ตั้งจุดนี้ผมก็ไปตั้งจุดนี้ โอเคไหมครับ คราวนี้แหละมันก็จะมีจุดหนึ่งก็คือจุด stop loss จุด stop loss ก็คือจุดตัดขาดทุนครับ ผมอาจจะเอาจุดตัดขาดทุนมาไว้จุดไหนครับ หลัง นะฮะ หลังเส้นแดงนี้ก็ได้ เส้นแดงนี้ก็คืออะไรครับ ก็คือจุดตัดขาดทุน แต่อย่างภาพนี้เนี่ย นะครับ ผมว่านะเราอาจจะเลื่อนลงมานิดนึงก็ได้นะครับ เส้นแนวรับแนวต้านเนี่ย เราก็อาจจะต้องปรับตามความเหมาะสมครับ มันไม่มีกฎตายตัวครับ ผมก็ตั้งไว้อย่างนี้แล้วกัน โอเค ถ้าราคานะครับ ลงมา คือผมซื้อขึ้นนะ ซื้อบายอยู่ แล้วผมไปตั้ง take profit ที่จุดนี้ เรามาดูนะครับ ถ้าราคาชนจุดนี้ ผมกำไร ถ้าราคาหลุดผ่านเส้นนี้ ผมยอมแพ้ครับ ผมคัด คำถาม ทำไมผมถึงเอาจุดนี้เป็นจุดคัด 1 ครับ เส้นสีแดงใช่ไหมครับ เรามาดูกราฟิกของ time frame 1 ชั่วโมง ท่านเห็นอะไรอย่างหนึ่งไหมครับ สีแดงเส้นนี้คืออะไรครับ มันเคยชนจุดนี้อยู่ นะครับ ดังนั้นถ้ามันลงมาแล้วผ่านจุดนี้ มันมีแนวโน้มจะลงยาว โอเคไหมครับ เพราะว่ามันเป็นเส้นแนวรับแนวต้านของ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็ได้ความสำคัญกับ time frame 1 ชั่วโมงมากกว่า 15 นาทีนะครับ แต่เผอิญใน time frame 15 นาทีเนี่ยไอแนวรับแนวต้านก็ดันเป็นเส้นเดียวกันด้วย ดังนั้นเนี่ยความน่าจะเป็นของที่มันนะครับ จะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแรงเนี่ยค่อนข้างสูงนะฮะพอใส่ไปเรื่อยๆเนี่ยมันค่อนข้างจะเละครับ มันก็ขึ้นอยู่ว่าท่านเล่นแบบไหน ถ้าท่านเล่นสั้น ท่านก็ดูนะครับเขาเรียกว่าแนวรับแนวต้านของย่อยๆอะไรได้หมด แต่ถ้าท่านเล่นยาว ท่านอาจจะไม่ต้องตีเส้นแนวรับแนวต้านของ time frame 1 นาทีนะครับ ให้ท่านตี 15 กับชั่วโมงไปเลย แต่ถ้าเกิดท่านเล่นยาวมากๆ ให้ท่านตีชั่วโมงกับ day นะฮะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านเนี่ยจะเล่นยาวหรือสั้น โดยหลักง่ายๆนะครับ ถ้าเล่นยาวนะครับ เล่นยาวเนี่ย เราจะเล่นหลอตน้อยๆ แล้วเน้นกำไรเยอะๆนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าถ้าเกิดผมขายที่จุดที่ผมตั้งกำไรเนี่ย ผมจะกำไรถึง 22 pip โอเคไหมครับ ตรงนี้เราลองมาดู time frame 1 นาทีนะฮะเนี่ยผมตั้งกำไรจุดนี้ จุดที่ผมเข้าจุดนี้ใช่ไหมครับ ผมก็ไปตั้งกำไรจุดนี้ ใช้เวลา 25 pip ใช้เวลา 4 แท่งเทียน อันนี้ผมไม่รู้ว่าขึ้นเท่าไหร่ อาจจะมีการ ถ้าผมวิเคราะห์จากภาพนี้นะ ผมว่าราคาเนี่ยน่าจะชนเส้นนี้แล้วลงมาก่อนรอบหนึ่งแล้วขึ้นนะครับ แล้วก็ลง อันนี้ผมไม่รู้นะ แล้วก็น่าจะขึ้นไปแบบนี้ โดยหลักๆแล้ว น่าจะใช้ระยะเวลาประมาณนี้นะครับเราก็มาดูกันต่อไปว่ามันจะเป็นอย่างไรเห็นไหมฮะ พอมันจะเจอแนวต้านมันก็จะเบรกลงมา แต่โดยหลักแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเทรนขาขึ้น เพราะอะไรครับ อันที่1นะครับ stochastic ดีดขึ้นแล้วนะครับ เห็นไหมฮะแสดงว่าเริ่มมีแรงส่งแล้วนะครับ ตรงนี้ <coughs> คราวนี้แนวรับแนวต้านเนี่ยมันจะมีหลักอย่างหนึ่ง ถ้าเส้นอยู่ข้างบน เราจะเรียกแนวต้านอย่างนี้ผมบอกไปแล้ว ถ้าเส้นอยู่ข้างล่าง เราก็จะเรียกแนวรับ แต่ถ้าราคาผ่านแนวต้านไปแล้วนะครับ ผ่านแนวต้านไป เขาก็จะบอกว่าไอ้แนวต้านของเราเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นแนวรับอัตโนมัติ คือเอาง่ายๆ ถ้าเส้นแนวรับแนวต้านไหนเนี่ยไปอยู่ใต้กว่าราคาก็เรียกแนวรับหมดเลย แต่ถ้าเกิดอยู่ข้างบนก็เรียกแนวต้าน แต่ถ้าเกิดทะลุไปแล้ว แนวต้านก็จะเปลี่ยนเป็นแนวรับ แต่ถ้าหลุดลงมาแนวรับก็จะเปลี่ยนแนวต้าน ก็คือมันจะสลับกันไปสลับกันมาแบบนี้นะฮะนะครับ แล้วมันคล้ายๆเกมที่ผมบอกเมื่อกี้ ถ้ามันผ่านด่านที่ 1 เสร็จเนี่ยตอนนี้นะฮะผ่านด่าน1แล้ว มันจะขึ้นไปด่าน2แล้วครับ ด่าน2ผ่านจุดนี้ได้จะขึ้นไปด่าน3นะครับ แต่ผมเชื่อว่าไม่น่าจะผ่านถึงด่าน3นี้ได้เลย <coughs> เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า Sto มันจะหมดรอบแล้วเห็นไหมฮะรอบที่เนี่ยมันลงรอบเนี้ยลงรอบเนี้ยถ้าขึ้นไปใช่ไหมครับน่าจะชนเส้นนี้แล้วลงมาก่อน step ต่อไปก็อาจจะขึ้นต่อแล้วก็ไปชนเส้นนี้ นะครับอันนี้ก็คือการวิเคราะห์แนวรับแนวต้านที่เป็นเส้นแนวนอน คราวนี้ไอ้เส้นแนวนอนตัวนี้นะครับ บางครั้งเนี่ยเวลาท่านใช้ไปเรื่อยๆต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับเพราะว่าเวลาคนเขาจะซื้อขายกันเนี่ยนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้นี่คือแนวต้านใช่ไหมครับคนมักจะตั้งราคาก่อนถึงนิดนึง หรือไม่ก็ดู spread หรืออะไรเนี่ยบางคนเขาก็กลัวเขาจะตั้งก่อนถึงนิดนึงดังนั้นเนี่ย แนวรับแนวต้านจะเกิดการเขาเรียกว่าคลาดเคลื่อนทีละเล็กทีละน้อยไปเรื่อยๆอย่างเมื่อกี้แนวต้านอยู่ตรงนี้ตอนนี้แนวต้านไปอยู่ตรงนี้แล้วเห็นไหมฮะ เพราะคนก็มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งเล็กน้อยนะครับแต่โดยหลักๆแล้วก็เปลี่ยนไม่เยอะครับ นะครับตรงนี้ ตอนนี้ก็กำไรแล้วเห็นไหมครับทำไงครับรอครับรอให้ราคาไปชนตรงนี้ต่อ คราวนี้แนวรับแนวต้านก็มีประโยชน์อีกเรื่องนึงก็คือการตั้ง pending บางคนบอกว่าอาจารย์ขี้เกียจมานั่งเฝ้า นะครับทำไงล่ะครับเล่น time frame ชั่วโมงไป นะครับ time frame ชั่วโมงทำไงต่อก็ไปดูแนวรับแนวต้านของ time frame ชั่วโมง เขาก็ทำการตั้งแบบนี้ครับว่าถ้าราคาหลุดใช่ไหมครับ หลุดแนวต้านจุดนี้เนี่ยอันนี้เผอิญหน้าจอนี้ผมยังไม่ได้ตีเส้นนะผมตีเส้นก่อน แนวต้านนะครับชั่วโมงโอเคสีแดงนะครับผมตีเส้นตรงนี้1เส้นตรงนี้2ใช่ไหมครับ เส้นตรงนี้ นะครับ3เส้นตรงนี้4คำถามทำไมผมถึงตีจุดนี้ใช่ไหมครับ หลายคือมันไม่มีกฎตายตัวครับคือท่านวางแล้วท่านมองท่านว่าจุดไหนเนี่ย มันชนเยอะๆอย่างจุดนี้ก็โอเคแล้ว นะครับเราก็อาจจะมาจุด นี้แล้วกัน คือแนวรับแนวต้านเนี่ยนะครับเวลาท่านตีเนี่ยมันจะมีหลักอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ ระยะห่างมันจะค่อนข้างจะเท่าเดิมหรือใกล้เคียงกว่าเดิม ถ้าท่านตีไปแล้วเนี่ยนะครับท่านเห็นไหมฮะ ระยะมันจะใกล้เคียงกันเนี่ยกระดึบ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 เห็นไหมฮะมาเนี่ย นะฮะระยะมันจะใกล้เคียงกันดังนั้นเนี่ยเวลาท่านตีท่านก็ดูระยะให้มันใกล้ๆกันมันอาจจะไม่ได้ 100% นะ <coughs> โอเค คราวนี้เรามาดูว่าทำไมผมถึงเลือกเส้นนี้ เส้นนี้ ผมเลือกจากราคาปลายเส้นครับเพราะมันชนมากกว่า1ครั้งแล้วพอมาจุดนี้เนี่ยมันก็มีการชน 2-3 ครั้งจุดนี้ผมก็โอเคเอาราคานี้ไป ส่วนเส้นนี้ทำไมผมถึงเอาเพราะผมมองภาพรวมครับชนจุดนี้ใช่ไหมครับมาปลายแท่ง ตรงนี้ก็มาปิดที่ปลายตรงนี้เหมือนกันโอเคผมมองภาพรวมว่าประมาณนี้ จุดตรงนี้ทำไมผมเอาเส้นนี้ใช่ไหมครับเพราะมันมาปลายแท่งนะครับตรงนี้ก็ปลายแท่งเทียนจุดนี้ก็จุดปลายแท่งบนแท่งบนแท่งปลายแท่งอันนี้นะถัวกันแล้วโอเคเฉลี่ยแล้ว นะครับเมื่อเฉลี่ยเรียบร้อยก็เป็นแบบนี้ คราวนี้ทำไงล่ะครับ ผมขี้เกียจเฝ้าครับ ผมบอกได้เลยว่าถ้าราคาหลุดตรงนี้เมื่อไหร่ลงมาถึงเส้นนี้แน่ๆ ผมจะทำการตั้ง sell ครับ limit โดยการลากจุดนี้ที่ราคาตรงนี้ แล้วผมก็จะไปตั้ง take profit ที่ก่อนถึงแนวต้านเล็กน้อย จบ แล้วผมก็ไปนอน เห็นไหมครับ ดังนั้นถ้าราคาหลุดมาตรงนี้เมื่อไหร่ มันจะลงยาวมาชนจุดนี้ แต่ถ้าราคานะครับ ไม่แตะจุดนี้มันก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดเรากลัวครับ ต้องการตั้ง stop loss ท่านก็สามารถไปดูแนวอะไรครับ แนวต้านถัดไปนะครับ แล้วท่านก็ไปตั้ง stop loss ได้ ถ้าท่านอยากได้กำไรมากขึ้นก็เลื่อนมาแนวต้านถัดไปนะครับ อยากได้กำไรเพิ่มก็ไปเลือกแนวต้านถัดไป แต่ยิ่งเลื่อนเยอะก็อาจจะมีความเสี่ยงนะครับ เพราะว่าปัจจุบันราคาก็ผันผวน แต่ถ้าเกิดเลือกแนวต้านแค่ช่วงเดียวนะครับ ความน่าจะเป็นจะสูงในการที่ท่านจะกำไรได้แน่นอน เห็นไหมฮะ อันนี้เขาเรียกว่าการตั้ง take profit ล่วงหน้านะครับ แบบนี้ โอเค คราวนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าวาง pending นะครับ อ่ะผมปิดไปก่อนนะครับ กลับกันครับ ขาขึ้นก็เหมือนกัน ท่านก็ตั้งได้ ดังนั้นแนวรับแนวต้านจึงเป็นจุดที่ไว้ให้ท่านดูว่าท่านจะซื้อจุดไหนยังไง โอเค เรามาดูกันนะครับ อย่างตอนแรกเห็นไหมผมบอกไปแล้วว่าผ่านจุดนี้ดูตรงนี้ดีกว่า โอเค เห็นไหมครับ ผ่านจุดนี้ไปแล้วจะขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นไหมมันก็เป็นตามที่ผมบอกเลย อ่ะ คราวนี้ ลงมาครับ ลงมา ผมว่ามันไม่ขึ้นนะ ถ้าขึ้น ขึ้นต่อครับ ถ้าลง ลงมาก่อน อ่ะ ผ่านจุดนี้แล้ว มันมีหลักเรื่องหนึ่งนะครับ หลายๆคนก็งงว่า เฮ้ยทำไมเวลาผ่านแล้วชอบพุ่ง ทุกครั้งเลยนะครับ เวลามันผ่านจุดแนวรับแนวต้านเนี่ย กราฟจะเกิดการพุ่ง เพราะว่าจะมีหลาย ๆ คนเวลานักเทรดเดอร์นะครับ เขามองแนวรับแนวต้านแล้วเขามองว่าถ้าผ่านจุดนี้เมื่อไหร่ เขาจะช่วยกันแห่ซื้อขึ้น ราคาก็จะพุ่งขึ้นนะครับ แล้วพอไปถึงจุดแนวต้านถัดไป คนก็จะแห่ขาย พอมันถึงจุดนี้ปุ๊บ มันก็จะลงนะครับ อันนี้ก็คือแนวรับแนวต้านที่ค่อนข้างจะนั่น แต่โอเค ถ้าทางจะไม่ผ่านแล้วครับ เรารอบหมดเห็นไหมฮะ sto หมดนะครับ โอเค อย่างที่เมื่อกี้ผมวิเคราะห์นะฮะ น่าจะชนจุดนั้นเนี่ยหนึ่งครั้งแล้วลงมาก่อน พอลงมาแล้วนะครับ สักพักหนึ่งน่าจะดีดขึ้นไปใหม่ คือตรงนี้ผมก็ไม่สามารถบอกได้หรอกว่ามันจะขึ้นทันทีไหม มันอาจจะขึ้นต่อเนื่องไปจนชนก็ได้ หรืออาจจะลงมาพักหนึ่งก่อนแล้วดีดขึ้นก็ได้ อันนี้ผมบอกไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านอยากจะรู้ว่ามันเป็นอย่างไร ถ้าท่านมีindicator นะครับ หลาย ๆ ตัวมาดูวิเคราะห์ แล้วดู time frame ที่สูงกว่าเพื่อดูเทรนใหญ่ว่ามันเทรนขึ้นไหม อย่างอันนี้ผมดู 15 นาทีเนี่ยนะครับ ผมก็มองว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นเห็นไหมฮะ มันลงมา <coughs> แล้ว ดีดขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยใน 1 นาทีเนี่ยนะครับมันผ่านจุดนี้แล้ว มันก็ต้องขึ้นครับตามเทรนอยู่แล้ว แล้วก็จะไปชนอะไรครับ แนวต้านจุดนี้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับ เมื่อกี้ผมตัดตอนนะครับ มาตรงนี้ท่านจะได้รอไม่นานนะครับ เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่ามันจะลงมาตรงนี้เห็นไหมเจอแนวรับ แล้วขึ้นไปเจอแนวต้าน คนก็แห่ขายไป แต่นี่เป็นแนวต้านที่เป็นแนวต้านย่อยนะครับ แล้วก็มีการสู้กันตรงนี้นิดนึงครับนะฮะเพราะจะมีคนแห่เทขายระยะสั้นอยู่ แต่เป้าหมายเราคือตรงนี้ครับสีแดง สีแดงก็คือแนวต้านที่สำคัญ ซึ่งผมคาดว่านะ ราคาพอผ่านจุดนี้ปุ๊บก็จะวิ่งไปชนเลยนะครับ ก็คือเขาเรียกว่าทะลุแนวต้านนะครับ แล้วก็ไปจบตรงนี้ตามที่เราตั้งเป้าไว้นะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มนะครับทะลุแนวต้านแล้วนะครับ ตอนนี้อาจจะเหวี่ยงลงนิดนึงนะครับเดี๋ยวสักพักจะพุ่งขึ้น แล้วก็ชนจุดนี้แล้วก็ดีดลงเรามาดูกันว่าจริงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะชนแล้วนะครับ ตรงนี้ ค่อยๆขึ้นแล้วนะครับ ผ่านไหมครับ ถ้าผ่านจุดนี้เมื่อไหร่นะครับ จะเกิดการแห่เทขายกัน เขาเรียกว่าแห่ซื้อขึ้นดูนะครับ จังหวะนี้แล้วนะฮะ ถ้าตอนนี้เนี่ยใครที่พลาดนะครับ ไปซื้อเซลล์นะครับ จบเลยนะครับ จังหวะนี้ผ่านแล้วนะครับ พอผ่านแล้วเห็นไหมฮะ ตอนนี้เนี่ยผู้เล่นหลาย ๆ คนมองว่าขึ้นแน่นอน แห่กันครับ แห่กันแล้ว ขึ้นขึ้นครับ ขึ้นด้วยความรวดเร็วครับพอคนแห่นะครับ แห่แล้วกราฟก็จะกระชากขึ้น กระชากขึ้นครับ กระชากขึ้นอีก แล้วก็ไปแตะเส้นแดงแล้วดีดลงเรามาดูกันนะครับ เห็นไหมฮะ กระชากขึ้นนะครับ กระชากขึ้นแล้วนะครับ ตรงนี้ขึ้นขึ้นขึ้นต่อครับ ขึ้นต่อนะครับ หลายๆ คนเวลาเทรดเนี่ยก็จะลุ้นเหมือนเชียร์มวยนะฮะเนี่ยเห็นไหมขึ้นต่อนะครับ ท่านก็ไม่ต้องตกใจครับ มันจะขึ้นถึงเส้นแดงครับ พอเส้นแดงเสร็จก็จะเหวี่ยงลงมาก็หมดรอบแล้วนะครับอ่ะแตะแล้วครับ แตะกำไรแล้วนะครับ จบแล้วเห็นไหมฮะ ตรงนี้นะครับ ผมทำกำไรไม้นี้เนี่ยนะครับtoday นะครับ เมื่อกี้เราเล่นไม้เดียวนะ ผมกำไร 25 pip นะครับ ตรงนี้ 3 ประมาณ 2 เหรียญนะฮะ เห็นไหมครับ ชนเส้นแดงแล้วดีดลงมานะฮะ หมดรอบแล้วครับ นี่ก็คือการเทรดแนวรับแนวต้าน ถ้าท่านตีเส้นไว้นะครับ ผมบอกได้เลยว่ามันแม่นมาก แล้วยิ่งกว่าซื้อหวยอีกครับ